สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ RuBisCo ซึ่งเล่น Dead by ใช่ เฮ้ย เล่นเกมนี้จริงๆนะ โอเค แล้วเราจะหาผู้รอดชีวิตกัน เราเป็น อ่า เรียกเป็นด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ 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 ผมเล่นด็อกเตอร์ครับ ฮะ ทำอะไรอ่ะ คือเปิดมาไม่ถึงนาที ตีล้มไปหนึ่งแล้ว ด็อกเตอร์งง ด็อกเตอร์แบบ watch ไปที่แปลว่าดูอ่ะ อืม อยู่แถวนี้เลยเหรอ อร่อย เฮ้ย ช่วยกันเร็วมาก หก เอ้ย เจ็ดสองไหม คืออะไร ทำไมหันมาให้ตี อืม จะผิดพลาด จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ตัวเอง ตัวเองทำอะไรอ่ะ เจ็ดสองเหรอ เจ็ดสองเหรอตัวเอง ล้ม ล้มสองแล้ว ล้มสองแล้วนะ ตัวเองทำเจ็ดสองให้มันเฟี้ยวๆหน่อยดิ ตรงนี้มีคนมันน่าจะเข้าบ้าน ทำไมซื้อหวยไม่ถูก อุ้ย จะเสร็จแล้วเนี่ย ไม่ไล่นะข้างบนอะ ไล่ไปก็เสียเวลาข้างบนอะ โอ้โอ้ มันเสียเวลาจริงๆนะ จุดจุกมันเยอะมากนี่ไง เห็นปะไม่เห็นต้องไล่เลย มันก็ลงมาเองนะ เฮ้ย ใจเย็นในสอง อย่างนี้มันทรงเจ็ดกะ เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้มันทรงหายตัวนี่ ไม่ได้เฝ้านะ ไม่ได้เฝ้านะ คือ คือมันล้มเพื่อมันล้มเพื่อมันล้ม <laughs> เอาหาย อืม สองเครื่องเร็วมาก โอเคผมจะจริงจังละ ถ้าซ้ำได้ซ้ำนะ ถ้าซ้ำไม่ได้ก็ต้องซ้ำ รู้สึกว่าที่จีนปั่นเร็วมาก คนจีนอะ คนนั้นเล่นเป็น ไหนขอลองฝีมือหน่อย <laughs> เขาจะเข้าตรงนี้ ไม่ต้องโดด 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 จะมาฟิลโดดอะ ฟิลเด็กโดด เด็กโดด จริงๆ ตรงนี้วงเวียนตรงนี้มัน อืม จะพูดว่ามัน มันอะไรนะ จุดจุกมันเยอะ เออ แต่แบบไปแล้วสาม สองเครื่องไม่ไหวอะ โอเค ปั่นอยู่ เฮ้ย ปั่นสามสี่คนเลยเหรอ ไม่ไหวมั้ง ใครได้ปั่น น่าเก็บทีละคนก็ไม่ไหวอะเนี่ย อืม เอาขอตัวนี้ไปก่อนละกัน เพราะว่ามันสามเครื่องละ ไม่ได้โซนเลยอะ ขอคุณอร่อยไปก่อนละกันนะ sorry นะอร่อย I'm sorry อร่อย กลับไปเครื่องนี้ก่อน เครื่องนี้ใกล้เสร็จละ โอ้ อร่อยตายเลย อร่อยโดนกี่รอบอันนี้ ไม่มีอะไรช่วยเจ้าแล้ว จริงๆห้องวีเลยไหม มันจะได้คุมง่ายๆหน่อย บีบนะ พยายามบีบให้ไปเล่นตรงนู้น อืม รู้นะว่าแบบ เวลาติดสตันด็อกเตอร์มันไอ้นี่ไม่ได้ไง มันโดดไม่ได้ แต่ตรงนี้ ตรงนี้ก็พลาดแล้วแหละ จะไดฮาร์ดเหรอ ไม่มี เหลือคนที่เล่นเดวิดสองตัวอยู่ตรงนั้น โอเค กำลังไป กำลังไป ใจเย็น แจกจ่าย แจกจ่ายครบมีดอยู่แล้ว เฮ้ย หนูปั่นสองเลยเหรอ คิดว่าพี่ไม่เห็นเหรอ ไปเทรดได้เหรอ เหมือนก็เหมือนเทรดตัวเฉยๆอะ เหมือนเอาตัวตัวเองมาเสียเปล่าอะ เทรดเอานี่ลงแล้วคนนั้นไปวิ่งอย่างเงี้ย ใช่ไหม ไม่มีไม้ ตรงนั้นไม่มีไม้ เจ็บตัวเปล่า ยอมตายซะเถอะ เจ็บตัวเปล่า เข้าใจป่ะน้อง น้องจอดก่อนน้อง เฮ้ยน้องน้องตัวจอดก่อน พี่ก็ม่วงกว่าเราอะ วิ่งยาวเลยนะ วิ่งนี่ด้วย แล้วเข้าด้วย อืม แค่นั้นเอง เกมนี้เล่นง่ายมากเลยทุกคน โหลดมาเล่นนะ โหลดมาโดนผมตีอะ อร่อย อร่อยเป็นคนแรกเลย อร่อยแบบ เฮ้ย เอาหนูคนแรกเลยเหรอคะ เอ้ย ผมเห็นแล้ว ทำมาองทำมาแอคให้แกล้งดีกว่า ผมรู้ ผมรู้ มีคนไปไหน เดินไกลเลยนี่ ทุดงป่ะนี่ ผมจะไล่ให้มันไปอยู่ใกล้กันนะ เพราะเวลาอุ้มจะได้อุ้มง่าย เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ เออลิ้น เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้แทงหลังกันแล้วเหรอ นี่ดูดิ แบบไม่มีแทงหลังกันสักคนเลย เมื่อก่อนฮิตกันมากเลยนะแทงหลังอะ ผมเติมตังค์ซื้อด้วย ซื้อตัวละครอะ น้องหรือพี่ของไมเคิลนั่นแหละ เออ แม่ง เติมตังค์ซื้อด้วย ตอนนี้แม่งไม่มีใครใช้เลย ทำไมมันไร้ประโยชน์หรอ มันก็ไม่ไร้ประโยชน์ขนาดนั้นป้าแทงหลังอะ หรือมันกดยากขึ้น <laughs> ไม่รู้สิ แต่รู้ที่ แต่ที่รู้คือเก็บสี่ จริงๆอะ ถ้าเก็บสี่เสร็จแล้วเราจะจบคลิปแล้ว แต่เราอยากรู้ว่าทำไมเราเล่นง่ายจัง เราอยากรู้ว่าเราเจอกับแรงอะไร ใช่ คือผมยอมรับเลยนะว่าแบบผมมาเล่นเซอร์ไม่เก่งเว้ย แรงเซอร์ผมประมาณสิบเอ็ด สิบเงี้ย เออ เดี๋ยวผมรอดูก่อนว่าแบบเราจะเจอแบบเซอร์แรงอะไร แรงสอง แรงสี่ อร่อยชักปลั๊กเลย อร่อยบอกไอ้เหี้ยมึงเอากูอย่างเดียวเลย โอเคครับ สำหรับที่ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ